ฮัลโหล
ฮัลโหลหนึ่ง
หนึ่งสองสาม ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับคลิป unbox ของ somedayou
ซันไดยู
11.11 เราก็เดินทางไปถึงเดือนพฤศจิกายนแล้ว เหมือนเพิ่งทำ unbox ต้นปีกับพริบตาหนึ่งทีก็มาสิ้นปีแล้วนะ
ไวมากจริงๆนะทุกคนก็จะเป็นธีมหนาวๆสเวตเตอร์นิดนึงเนาะเป็นพวกแบบสเวตเตอร์คาร์ดิแกนนะของจินก็คือของคอพีเลย ตัวไหนซื้อมือสองมานะคะทุกคน แล้วก็กางเกงเดี๋ยวปักพิกัดร้านให้นะจำไม่ได้จริงๆสัดส่วนดูตรงนี้นะคะ
ของเคสนะคะอันนี้ก็จะเป็นจากร้าน What We Wear แล้วก็กางเกง อันนี้ก็มาจากร้านใน Ig เหมือนกัน
ใครสนใจชิ้นไหนก็จิ้มไปที่ description box เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนตัวเลขอยู่ตรงนี้นะดูตัวเลขได้เลย
ชิ้นแรกเราก็เริ่มต้นด้วยความหนาวกันละกันนะทุกคน ตอนนี้จะมาจากร้านคอพีนะคะ
น้องเขาก็จะมีแบบชื่อเจ้าของปักอยู่ตรงนี้ ตัวนี้สามารถคัสตอมได้นะทุกคน ใครจะชื่อคุณ A คุณ B คุณ C ก็ปักได้นะทุกคน เขามีหลายสีมากนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดหอมไหม
หอม อันนี้เพื่อนไปซักมาใช่ไหม
ใช่ เพราะเอาไปใส่แล้วทุกคน
<laughs> ถ้าเป็นกลิ่นจากคอพีจะเป็นอีกน้ำหอมกลิ่นหนึ่ง
ใช่ใช่
จำได้เลยซื้อจนจำน้ำหอมเขาได้ เอาไปใส่คู่กับคุณแฟนก็ได้
เพราะว่าเคสก็ไปถ่ายมาแล้วนะทุกคน ไต้หวันรูปน่ารักมากนะ
ปีที่แล้วไม่ปีแล้วต้นปีต้นปีต้น
ต้น ปีใส่ในไทยได้ไม่ได้แบบว่าหนาจนเกินไป อากาศบนดอยกำลังพอดีแล้วกัน แต่ถ้าไปหน้าหนาวที่ต่างประเทศอาจจะต้องแบบพกตัวอื่นไปคุมเพิ่มเนาะ
ใช่ก็ใส่เป็น Heattech ข้างในไง แล้วก็เอาคอพีคุมอีกทีหนึ่งอุ๊ย เหมือนเดือนที่แล้วก็เพิ่ง unbox คอพีหรือเปล่านะ เป็น FC ร้านนี้เรื่อยๆเลย อันนี้จากร้านแพรวพราวนะคะ
ตัวนี้อาจจะไม่หนาวเท่าไหร่แต่เอาใจสายหวาน จริงๆแอบเอาไปถ่ายรูปแล้ว แล้วทำไมอยากเข้า unbox แพ็คน้องกลับเข้าถูก
กลับมาแล้วแบบมาป้ายยาคนดูต่ออุ้ยลายเขาน่ารักมากเลยนะทุกคน เป็นน้องลายดอกแบบเนี้ย แล้วผ้าเขาคือแบบ
ลินินที่เขาเอาไปสั่งปักเป็นลายดอกไม้เองอะ
เออจริงด้วยอุ้ยเพิ่งสังเกตว่าเป็นลายปัก
แล้วก็ตัวนี้มีซับในให้ด้วยนะทุกคน อย่างจินสัดส่วนก็อยู่ที่เอว25สะโพก34ประมาณนี้ก็ใส่ไซส์ S ได้พอดีเลย แต่ที่เราชอบคือเสื้อเขาน่ารักมาก เนี่ยใส่แล้วมันจะเป็นแบบสาวหวานเลยอะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชายโบที่เอาไว้ผูกได้นะทุกคนก็สามารถผูกเป็นโบก็ได้ หรือจะผูกแบบผูกปุ๊บแล้วปล่อยลงก็ได้
อุ้ยนี่จะเป็นเสื้อแบบว่า
หวานๆเลย
หวานๆแล้วก็แบบผูกโบที่ไหล่ทุกคน อันนี้ใส่แล้วก็แบบ
หวานเจี๊ยบแนวชีฟองหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบ
น่าจะเป็นผ้าแนวชีฟองนะทุกคน แต่ว่า ลาย detail เนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะเป็นแบบเนี่ยดูดิข้างในมีซับให้ด้วยนะคะ
ตัดเย็บผ้าแบบดีมากพรีเมียมเลย
พรีเมียม โอ้ยมีซิปว่ะเพื่อนมีซิปด้วยนี่ซิปข้างนะทุกคนแล้วว่าเดทแรกลุคนี้คือแบบได้เลยนะ
ซื้อเผื่อ14 กุมภา
ทุกคนเวลาใส่เขาก็จะผูกประมาณนี้นะทุกคนใส่กับกระโปรงขาวอะเพื่อน
ฟูฟ่องแล้วก็จะได้ลุคแบบ
หวานแบบ
เป็นสาวหวานมากถุงนี้มาจากร้านทิวาน่าเอาท์ฟิตนะคะ
อุ้ยสแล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 บ
หูสีแบบสีน่ารักอะใส่เป็นคู่เพื่อน
ดูแบบ น่ารักอะ
ผ้าดีอะเป็นผ้าแบบฝ้ายผสมลินินเนาะ
เราเดาว่าน่าจะเป็นผ้าลินินนะหน้าหนาวไม่ต้องแล้ว summer มาเลย summer มา
<laughs> เฮ้ยแต่เคว่ามันหน้าหนาวได้อยู่นะแบบว่าใส่กับไอ้พวกนี้ไงเสื้อคอเต่าอะแล้วก็ใส่ทับเข้าไปอะก็ดูเป็นแนวหนาวอุ้ยน่ารักมากเลย
อุ้ยดูดีเดี๋ยวจะ match ให้ดูนะทุกคน
เอาไป match กับชุดว่ายน้ำก็ได้ summer ก็ได้ winter ก็ได้
เอออุ้ย
อุ้ยได้หลายล
ดีเวอุ
ค
ร์
เอ๊ะอ๋อน้องคนนี้
อุ้ยใครแบบว่าเป็นสาวสดใสแต่แอบแซบต้องมาร้านนี้ทุกคนเนี่ยจะให้ดูเนี่ย
ดีไซน์นะคะดีไซน์คือแบบแซ่บเวอร์
นึกภาพไม่ออกแน่ๆเลย
แปะรูปนางแบบให้ดู
อุ้ยแต่จริงๆอ่ะเราว่ามันเอาไปใส่ match กับไอ้นี่ได้นะไอ้เสื้อ ที่มันแขนพองอ่ะสีขาวอ่ะเราเอาเนี้ยไปใส่เหมือนกั๊กอ่ะ
ก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าฉันมั่นใจฉันโชว์ได้ฉันใส่แล้วฉันแซบแน่ใส่โชว์หลังเลยทุกคนแบบสวยแซบแน่นอนแต่ความแซบนี้มันแอบซ่อนความน่ารักนะ
ลาย เนาะเพราะว่ามันตัดกับน้องดอกไม้แล้วมันน่ารักมากเลย
เก๋นะทุกคนอ่ะเดี๋ยว match ให้ดูแล้วกัน
อันนี้มาจากแบรนด์ Sunlight Sunset นะคะทุกคนอุ้ยร้านนี้แพคเกจจิ้งดีจัง
นั่นน่ะสิแพ็คในแพ็คอะเป็นอันนี้อุ๊ยอะไรร่วงมาเต็มเลย
คือแบบ อุ๊ย อุ๊ยเป็นสติกเกอร์อะแล้วก็เป็นรูปแบบว่าเป็นดีไซน์ outfit ให้ดู
จะบอกว่าทรงเนี้ยทุกคนมันอาจจะดูแบบว่า หอมเฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่ามันใส่แล้วมันจะดูแมนไหมเพราะว่ามันออกเป็นแนวแบบเสื้อเชิ้ตอะคือเราอะมีอยู่แล้วตัวนึงเป็นน้องสีฟ้า
ดีดีมากแล้วแบบไป match กับรองเท้าแบบที่ดูหนาวๆมันก็ได้อีกลุคนึงอะ
แล้วผ้าเขาว่าจะเป็นผ้าแบบผ้าแนวหุยลินินอีกแล้วเหรอแต่น่าจะมีผสมโบเขาจะเป็นแบบโบหลอกๆอะโบแบบแกล้งๆอะเอาไป match กับกระโปรงสั้นสีขาวก็ได้หรือว่าเอาไปใส่กับกางเกงยีนก็น่ารัก
เพื่อนถูกใจสีเขียวเสมอมา น้องคนนี้มีแท็กให้ด้วย
เสื้อที่เคส นำไปใส่ที่เขาใหญ่อีกเช่นเคยการไปเขาใหญ่ครั้งนี้เราจะบอกเลยนะว่าเสื้อผ้าเราจุกมากจริงๆ
โอ้1 วัน 2-3 ลุค
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นแนวผ้าเชิ้ตอะแต่มันเป็นเชิ้ตแบบเชิ้ตนิ่มอะ
ใส่สบายดีงามมากเป็นเชิ้ตตัวแรกที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันเหมาะกับสาวโครงแบบไหล่เล็กอะ
น้องมีกระดุมเป็นหัวใจเขาก็ทำเป็นกระดุมซ่อนทั้งหมดนะ
อกน่าจะอยู่ได้สูงสุดประมาณ38แต่ลอง match กับยีนไหมเพราะว่าเราเคยเห็นสาวเกาหลีเขา match เชิ้ตกับกางเกงยีนแล้วแบบมันน่ารักมากเป็นลุคแบบ total แบบ formal ขึ้นมานิดนึงปกติเคสอาจจะไม่ค่อยเลือกหยิบเชิ้ตมาใส่แต่ว่าของร้านนี้คือแบบบอกเลยว่าชอบมากแล้วผ้าแบบใส่สบายมากเรารู้แล้วว่าเขาคืออะไร
เขาคืออะไร
น้องเขาเป็นกระจกนี่แกะแล้ว
อ๋อเขาแถมกระจกด้วยเหรอ
ใช่แล้วแถมกระจกมาให้
เออน่ารักกระจกติดกับเสื้อเหรอติดกับกระเป๋าไหม
แล้ว น่าจะติดกับกระเป๋า <laughs> อันนี้จากร้าน Hey There
มันจะซีจ้าได้
อุ้ยจี๊ดจ๊าดมาก
เนื้อผ้าใกล้ๆเขาจะเป็นแนวชีฟองแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีความพลิ้วๆใส่สบายๆนะ เหมาะกับอากาศช่วงแบบอบอ้าวอบอ้าวหรือหน้าร้อน ก็ตัวนี้จะเป็นแนวสีเลมอนนะทุกคนสองสี
น้องเลมอนแบบเลมอนแบบจี๊ดเลย
สีแบบนี้เราว่าเราใส่แล้วแบบน่าจะขาวอยู่เนาะ
ใช่ใส่แล้วแบบผิวผ่องเลยอะเป็นสีเลม้อนที่แบบใส่แล้วขับผิวมาก
โอ อ๋อมันคือเสื้อที่เคสเอาไปใส่ที่เขาใหญ่ปะ
ใช่ใส่อีกแล้ว
อีกแล้ว
ใครแบบนึกไม่ออกออฟฟิศเขาใหญ่คือดูคลิปนี้นะคะ
ตัวนี้จะสามารถใส่ได้2ด้านนะทุกคนก็จะเป็น น้องด้านหน้าแบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะใส่เอาด้านหลังมาใส่เป็นด้านหน้าแบบนี้ก็ได้
เสื้อหนึ่งตัวแบบใส่ได้หลายลุคมาก
เลิศ
เลย
<laughs> ร้านนี้จริงๆอ่ะเขาอ่ะดังเรื่องขาย tank top ใช่ไหมทุกคนเขาจะดังเป็น tank top ทรงแบบนี้แหละ ผ้าร่องเขาแน่นอ่ะใส่แล้วมันจะแบบ
เก็บทรงเก็บความไขมันของเราได้
มีแหวกด้วย แต่เราว่าทรงสวยนะเพื่อน ทรงแบบกำลังดีอ่ะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกเขาทำผ้ามาเป็น2ชั้นนะทุกคนแบบนี้ tank top ทรงเนี้ยถ้าใส่เป็นสีเข้มๆดำๆอ่ะมันก็จะยิ่งพรางหุ่นของเราได้ดีมากๆ เดี๋ยว match ให้ดูนะคะ อย่างเคสอก 34 ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ จินอก 31 ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ หรือใครอกใหญ่กว่านั้นจินว่าใส่ได้นะ จริงๆสาวอกสัก 30 ไม่เกิน 38 แล้วกัน
38น่าจะแน่นมาก แต่ก็ได้อยู่มา38แหละอะ38ให้38ละกัน
ให้ 38 ด้วยอ๋อใจดีนะเนี่ยเจ้านี้
ให้38ละกัน <laughs>
ประมาณนี้ ประมาณแบบน่าจะไม่เกิน 38 เพราะว่าน้องยืดค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ถ้าเอาแบบสวยๆเลยอะไม่เกิน 35
ใช่ประมาณนั้น
อย่าไปยัด เราเอามาของน่ารักกันหน่อยไหม
ของน่ารักก็มีนะคะ
แค่กล่องก็น่ารักแล้ว
แพคเกจจิ้งแบบดีอะน่ารักก็อยากเก็บกล่องไว้เลยจริงๆเอากล่องไปประดับห้องก็ได้เหมือนกันนะ
เอาเลยเพื่อนยกให้ <laughs> ช่วงนี้ไม่อยากเก็บอะไรแล้ว จะระเบิดแล้ว
อันนี้จาก A Little Tail นะคะแพคเกจจิ้งแบบน่ารักมาก
นี่ อุ้ยมีที่รองแก้ว อุ้ยอันนี้น่ารัก โชว์อันนี้ก่อน
ร้านเขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่าของน่ารักกุกกิกแบบนี้เลยนะทุกคน
แล้วก็เป็นลายเส้นของเขาเองด้วยนะทุกคน
กระตุกกระ ของเราเป็นน้อง Fairy Tail Fairy Godmother น่ารักเนาะ
ชื่อน้องลักกี้ ลักกี้
ลักกี้อุ้ยมันหมาข้างบ้านเราเลย
น้องลักกี้ แต่หมาข้างบ้านเพื่อนเป็นโกลเด้นนะเพื่อน <laughs>
ชื่อลักกี้ไง ก็เด่นชื่อลักกี้นี่ไงเขาน่าจะแบบวางอุ้ยถ้าอย่างนั้นก็จะไม่เห็นลายที่มันสวยนะสิสเปรย์แอลกอฮอล์เขาก็จะมีกลิ่นน้ำหอมอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เป็นสีใสแบบนี้เวลาหกเลอะเทอะก็ไม่เลอะเทอะเสื้อผ้านะ
น่ารักมากเลย อันนี้ของเรามีที่ห้อยด้วย
เฮ้ยเราก็มี
ของเราคือห้อยเสร็จแล้ว
<laughs> ยังค่อยไป
ก็อันนี้สติกเกอร์ของเขาหลากหลายลาย จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ ลองเข้าไปดูใน Shopee ก็ได้นะคะทุกคน รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เฮ้ย
ติดลิขสิทธิ์แน่นอนแต่
ติดลิขสิทธิ์ไม่ติดหรอก
ร้องไม่ติดหรอก
ไม่ร้องอย่างนี้ไม่ติดหรอกแล้วก็มีของกุ๊กกิ๊กอีกอย่างที่อยากแนะนำอันนี้มาจากร้าน
Move Studio
ใช่ใกล้สิ้นปีแล้วทุกคนแล้วเราก็จะเริ่มต้นปีใหม่กันใช่ไหม
เราก็จะต้องมี plan ในชีวิต
เราใช่เราต้องมีว่าแบบเราจะทำอะไรปีหน้าเราอยากจะเก็บตังค์ได้เท่าไหร่
สีมันน่ารักอะทุกคนดูดิของเขาจะเป็นแนวกระดาษแบบกระดาษ100 ปอนด์นะทุกคน
อยากแนะนำมากคือเป็นคนชอบแบบว่าให้มันเป็น planner ที่มีปฏิทินแบบเนี้ยแล้วมันก็ทำให้เรา plan ได้ว่าแบบ week นี้จะทำอะไรวันนี้ทำอะไรบ้างน้องม่วงจะเป็นสมุดแบบว่าเอาไว้จดโน้ตแบบ plain ๆไม่
ไม่มีเส้นด้วยเหมือนกันโอ้แต่เราเป็นคนนึงชอบให้สมุดพวกนี้มีเส้นนะเพราะว่าเขียนแล้วลอยอะไม่ลอยขึ้น
มีเส้น
<laughs> ก็ลอยลง
ตัวนี้จะเป็นจากร้าน
กระเป๋า เอาละ
เอาละ
อุ้ยลืมชื่ออะแป๊บนึงนะทุกคนเราทำโน้ตกับทุกร้านที่เราจะเลือกมา unbox
อันนี้จากร้าน Pascal Dot นะคะ
packaging เขาก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าน้ำตาลที่ถูกต้องเราอ่ะเคยมีกระเป๋าทรงเนี้ยแล้วที่เป็นแบบสมัยทำ YouTube แรกๆเลยอ่ะเป็นสีขาวเราใช้จนน้องแบบเน่าไปแล้วอ่ะ
ของเราก็เน่าไปแล้วเหมือนกัน
ดีไซน์เขาก็จะมีตรงนี้เป็นหมุดหมุดแบบนี้ด้วยนะให้สายยาวมา1สายนะทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบนี้แต่เราแอบรู้สึกว่าสายน้องอ่ะพอเขาพันมาอย่างเงี้ยมันมีความแบบ
มัน
ยับอ่ะ
มันยาวมันต้องรีดหน่อยอะ
มันจัดทรงยากโอ้
คือรูมันเยอะมากทุกคนใครอยากปรับเป็น shoulder bag เป็น cross body ก็ปรับได้เลย
นี่เป็นไงขนาดกำลังดีไหม
กำลังดีน่ารัก
ข้อดีอีกอย่างคือน้องน้ำหนักเบาแล้วก็จุของได้เยอะนะคะทุกคนเพื่อนว่าน้ำตาลดีไหม
น้ำตาลดีน้ำตาลสวยน้ำตาลเหมือนน้ำตาลงานไม้ในห้องเพื่อนเลยอะอุ้ยเราว่าไปห้อยแบบพวงกุญแจบ้านเนี่ยเอาไว้เผื่อใส่เศษตรงเศษตัง
เป็นน้ำตาลแบบ ใส่เงินทอนรถเมล์ <laughs> กริ๊งกริ๊งใส่มาแล้วมันดูหยิบง่ายนะถ้าน้องแบบพองตัวเยอะอะ
ใช่นั่นแหละ จึ๊บ yes หยิบเศษเหรียญอันนี้จากรองเท้าของร้านลาบอทนะคะ
CF มาอีกแล้ว
อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด latest ของทางร้านเลยนะทุกคน
เฮ้ยโคตรน่ารักอะ
ตอนนี้มันเป็นเทรนด์แบบรองเท้าสีเงินมันมาแรงมากแม้กระทั่งรองเท้าผ้าใบอะ
วิน่ารักเวอร์ เรากับเคสใส่ไซส์37นะคะเฮ้ยเธอจ๋า
นิ่มมาก
มันมีโบมันน่ารักกว่าเดิม100 เท่าเลยเคสคิดว่าไงรูปลักษณ์รูปทรง
ใช่ มันน่ารักมากอะมันเหมือนรองเท้าบัลเล่ต์แต่ว่ามันแบบใช้ในชีวิตจริงได้แล้วใส่แล้วรู้สึกว่ามันจริงๆอะเอาไป match ได้ทั้งสาวลุคสาวเท่สาววินเทจมินิมอลคือได้หมดเลยเพื่อนมีกระเป๋าอะกระเป๋าสีเงินอะมันไป match กันได้
ใช่ใช่เรามีกระเป๋าสีเงิน2ใบโทษทีเพื่อนเพื่อนมีหรือเปล่า
เพื่อนไม่มีอะเพื่อนก็แบบเล็ง stand oil ไว้อยู่สีเงินว่าก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
เออโอ้โหแพงซะด้วย
เล็งของแพงซะด้วย
เอาเป้งานจีนเดี๋ยวเราให้เพื่อนใบละ300
อันนี้จาก A Little Girl นะคะ little girl c รอบนี้ก็คือแบบ
หนาวหนาว
หนาวๆเลย
อุ้ยน่ารักมากจะเป็นน้องชุดเซตนะทุกคนที่จะเป็นเซตแนวแจ็คเก็ตมาพร้อมกับกระโปรงเซตของเขาแบบนี้เลยนะทุกอันนี้เขาจะขายเป็นเซตนะไม่ได้ขายแยกเพราะฉะนั้นใครจะไปกดตามต้องกดเป็นเซตเนาะถ้าร้านไหนเป็นร้านแบบว่าพีของเข้ามาขายอะเราชอบซื้อป้ายเนี้ย เขาจะทำเสื้อผ้าค่อนข้างดี
แล้วว่านุ่มเลย แล้วก็อันเนี้ยคือมันไม่หนาสำหรับเคว่ามันจริงๆใส่ในไทยก็ได้นะ แบบไปเดินห้างหรือว่าไปช่วงแบบว่าสัก25 26ของเรามันจะหนาวประมาณเนี้ยเนาะน่าจะเอามาใส่ได้แบบบ่อยอยู่
เรารู้สึกว่ามันมีความ crop พอมันเป็นความ crop เท่านั้นแหละเคสก็เลยแบบโอ้โหตาลุกวาวเลย
ตาลุกวาวเลยคือแบบว่าแบบชอบมากอะไรที่แบบว่าเป็นเสื้อแบบเนี้ยเขาเรียกเสื้ออะไรอะ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
เออใช่แจ็คเก็ตแบบเนี้ยแล้วเป็นทรง crop อะสาวตัวเตี้ยอย่างเราคือแบบ I love
เออเราคิดว่าเอามาใส่ match คู่กันก็น่ารักหรือจะเอาไปใส่แยกก็น่ารัก airport ก็ได้ไปขึ้นเขาก็ได้ใส่ไปวิ่งไงเออวิ่งจ็อกกิ้ง
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งเขาใหญ่ก็ได้
ใช่
อันนี้จาก What We Wear ซึ่งก็เป็นชุดที่เคสใส่อยู่น้องคนนี้มาด้วยกัน
จริงๆแล้วอะชุดคอหนาวที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปอะน่ารักทุกชุดเลยทุกคนซึ่งทำไมเขาใหญ่ที่ผ่านมาเรา
เราก็หยิบไว้ถ่ายรูปแล้ว
ซึ่งรูปน่ารักมากมันเป็นแบบทอสคานาใช่ไหมที่เพื่อนพาเราไป
ใช่แล้วแวะพาคุณจินแวะไปกินข้าวที่ทอสกานาเออทอสกานามีคนถามว่าแบบถ้าไม่ได้พักที่นั่นเข้าไปได้ไหมก็เข้าไปทานข้าวได้แต่ต้อง booking ก่อนนะทุกคนเพราะเขาจะต้องแบบมีสแตมป์เข้าออก
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเราเห็นนะเป็นตัวขายดีของทางร้านเลยแล้วเขาขายเป็นเซ็ตนะทุกคนใครจะไปกดแยกไม่ได้นะจ๊ะเขาจะมาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตคู่กับกระโปรงแจ็คเก็ตเขาก็จะเป็นแจ็คเก็ตยีนสีแบบ
สียีนอะสียีนฟอก
กลางๆเออสียีนที่เป็นยีนปกติอะแล้วก็ผ้ายีนเขาจะออกแนวแบบ
เออ นุ่มเลยผ้าดีเลยเขาจะเขียนไว้ข้างหลังไว้ด้วยอะไร everywhere with you
น้องตัวค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็มีความยาวมาก
ใช่ใช่ใช่น้องกระโปรงคืนน่ารักมาก
แล้วกระโปรงทรงแบบนี้จะบอกนะว่าใส่แล้วขาจะเล็กมากเพราะว่าน้องเขาบานปลาย
เอาจริงๆช่วงแบบว่าซัมเมอร์ใส่คลุมไปเที่ยวก็ได้กันแดดได้ด้วย
จะมีอะไรกันแดดประเทศไทยได้ไหมนะ
<laughs> ถุงนี้มาจากคิสเวนะคะกรรไกรไม่ตรงแล้วแหละงานนี้หาไม่เจอไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
แค่เห็นแค่นี้ก็รู้ว่าน่ารักว้า
ว้ายตัวนี้น่ารัก
ย สเปคของพี่เลยตัวนี้ชอบเลยเราอะชอบผ้าของเขาเรารู้สึกว่าเขาเป็นเสื้อร้านหนึ่งแล้วกันที่ใช้เนื้อผ้าแนวแบบ เหมือนแบบเลือกมาเองอะทุกคนเห็นป่ะ detail เนื้อผ้าเขาจะเป็นประมาณเนี้ยใส่ออกมาแล้วเราว่าน่ารักแน่นอนจีน่าจะไป match กับ กางเกงยีนขายาวน่าจะน่ารักนะทุกคนก็จะได้ feel แบบว่าสาวเวียดนามเบาๆหรือจะใส่เป็นแบบ mini dress เลยได้ไหมถ้ามันไม่สั้นเกินนะก็จะ match เป็น mini dress ให้ดูด้วยเนื้อผ้าเขาน่ารักจังเลยอะ
อุ้ยผ้ารุ่นนี้อยากให้พี่เขาตัดเป็นอีกทรงหนึ่งแบบอยากได้แขนตุ๊กตา
โอ้จะได้เอาใจแบบว่าสาวหนุบหนับเนาะ
ใช่สาวแบบต้นแขนหนับๆอย่างเงี้ย
ใครเป็นสาวเนี่ยแบบว่าหวานๆนิดนึงชอบแนวแบบหวานแต่ฉันก็เรียบร้อยนะตัวนี้เลยทุกคน
ผ้าดีนะเนี่ย
ผ้าจะเป็นแนวแบบ
ผ้าดีอีกแล้ว
ลูกไม้ปะ
ใช่แต่เป็นลูกไม้แบบนุ่มๆเลยอะเออแต่เราอะชอบร้านเนี้ยตรงที่เวลาเขาเลือกตัดผ้าเขาจะใส่ใจในการเลือกผ้ามากเลยผ้าทุกชิ้นที่เราจับมาของร้านนี้นะคือจะเป็นแบบแนวแนวนุ่มหมดเลยอะใส่สบายอะ
นี่ทุกคนซับในทั้งตัว ซับในสีเนื้อ จริงๆเอาไปใส่ทำงานก็ได้นะ วันที่แบบว่าไปเข้าพบผู้ใหญ่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบ
เออ
มันจะดูได้ลุค formal มากขึ้น
ใช่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่อยากใส่แล้วดูตันอ่ะ เราแนะนำให้รัดเข็มขัด
ใส่กับ ใช่ใส่กับเข็มขัดสีน้ำตาลอย่างเงี้ยน่ารักเลย
ใช่ลอง
คือของร้าน Kissaway อ่ะเขาจะมีอีกร้านหนึ่งของเขาชื่อว่า Remake by Kissaway จริงๆเราอยากไป
น่ารัก
F เพิ่มอีกนะเนี่ยคือแบบไม่ใช่อะไรนะเอาไปซักแล้วแล้วก็แบบเอ๊ะครั้งต่อไปจะใส่ไปไหนวะ
หอมมาก เขาซักผ้าหอมมากเลยอะลองจากแม่เคสที่ซักผ้าหอมนี่เราต้องยกให้พี่เขาเลย
ราคาผืนละ150เริ่มต้น150 100เดียวก็มี
ใช่ ล่าสุด80ค่ะ
ใช่ขึ้นอยู่กับลายที่เราอยากได้
ขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านแหละเจ้าของ
เอาอะใช่บางทีพี่ก็แบบเอ๊ะทำไมวันนี้มัน80นะ
เออใช่ปะ พี่เอ๊ะวันละ150แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน
ตัวนี้จาก Pastel Stuff นะคะ
ผ้าร่มผ้าร่ม
ผ้าล่มอุ๊ย
แท็กร้านเขานะทุกคนเราว่าผ้าแบบนี้ใส่แล้วเย็นเหมาะกับช่วง summer ซัมใจที่จะถึงนี้ทุกคน น่ารักทั้งสองสีเลย จริงๆอ่ะ สีเก่าเขาจะมีสีแนวสีเบจ สีน้ำเงินเข้มหรืออะไรสักอย่างเราจำไม่ได้แต่สีใหม่ออกมาเราแบบ love เลยทุกคนเห็นแล้วแบบ CF ค่ะ ใครเอวเล็กเอวใหญ่สามารถปรับได้หมดนะทุกคน แล้วก็ชายกระโปรงจะเป็นแบบนี้
ตรงกระโปรงเขาก็จะมีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
ผ้าเขาอ่ะมันมีความยับอยู่แล้วใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยร้านนี้ไม่ต้องรีดผ้า
ผ่านเลยผ่านเลยสเปคคือแบบไม่ต้องรีบพา
ผ่าน แต่ผ้าเขานุ่มนะ ไม่ใช่เนื้อผ้าที่แบบว่าเป็นผ้าล่มที่ใส่แล้วบาดผิวละกัน ใส่แล้วนุ่ม
อันนี้มาจากร้านตุลามอนะคะ
อุ้ย
วิแพคเกจจิ้งคือเอาอีกแล้วตุลามอนี่มาเป็นคู่เพื่อนน้องหมี
ผ้าเขาคล้ายๆกระโปรงตัวหนึ่งที่เราเคยเอาไปถ่ายที่สยามกันเลยอะที่มันจะแบบใส่แล้วเก็บทรงดีๆอะ
สีแดงปะ
ใช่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 เหมือนคล้ายๆผ้ายีนอะทุกคนที่มันเป็นยีนแบบบอกไม่ถูกอะแต่ใส่อันเนี้ยบอกเลยนะว่ามันเก็บทรงดีเวอร์นะพุงหมานงหมาน้อยเอาอยู่
จริงๆมันคือจัมป์สูทแหละแต่เราเรียกว่าชุดน้องหมี
เออ เขาก็คือเราสองคน
<laughs>
<laughs> ชุดทรงแนวเนี้ยคือด้วยความที่เราเป็นคนตัวสูงแล้วก็ช่วงตัวยาวมันจะติดเป้า
มันจะลังเป้าหน่อยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะว่าส่วนสูง164อ่ะใส่แล้วมันจะแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เราว่าเอาไป match แล้วมันจะได้มันได้สองแบบเลยนะมันจะเป็นลุคแบบน่ารักก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ feel ให้ feel แบบเดินป่าก็ได้เหมือนกันนะใส่แล้วมันดูเป็นลุคที่ทะมัดทะแมงอะเราชอบอะถ้าเกิดแบบว่า match แล้วก็ไปสวนสัตว์อย่างเงี้ย
ซัฟฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์อะไรอย่างเงี้ย
เออน่ารัก
จากร้าน If You Wear นะคะ อย่า อ้ายน่ารักจังเลย I love
สีนี้สวยมากเราชอบยีนสีแบบเนี้ยใส่แล้วมันจะมีความแบบ
มันดูไม่เด็กแล้วก็ไม่ได้โตมากอะ
ยีนสีเนี้ยใส่ยังไงก็สวยใส่ยังไงก็ปัง
โอ้แต่อกใหญ่อยู่เนาะ
โอ้แต่อกใหญ่อยู่นะแต่ว่าข้อดีที่ยังมี
มันจะมีสม็อกหลัง
ใช
แล้วก็เก็บเอวตรงนี้ได้
่ อุ้ยแต่รวมคือสวยเลยอ่ะเนี่ย
สวยอะตัวนี้คือแบบชอบมากอุ้ยมันเคยมีช่วงหนึ่งว่าฮิตฮิตสียีนเนี้ย
ตัวนี้เหมือนจะเริ่มที่อกเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ตัวนี้สาวไซส์ S น่าจะรอดแล้วก็จะเป็นยีนที่มีความยาวแบบแม่จ๋ายาวมาก
น่าจะ ชุดยาวจริง
ยาวยาวมากตัวนี้ยาว
ตัวนี้น่าจะ40ป่ะเพื่อนใส่คือแบบลากพื้น
เป็นกระโปรงยาว
เป็นกระโปรงยาวต้องแบบเรียกฮัลโหลป้าแจนค่ะตัดให้หน่อยค่ะ
เขาจะเล่นสีเป็นแบบสี two-tone แบบนี้นะทุกคน
เป็นยีนฟอกเฟด
ผ้านิ่มทั้งคู่นะ แต่เหมือนของเคสจะมีความหนากว่า ใช่ไหมเคสรู้สึกไหม
ใช่ใช่ตัวนี้จะหนากว่าตัวนี้จะบางๆใส่สบายจริงๆตัวเนี้ยใส่เป็นแบบเดรสเดี่ยวๆแล้วคลุมคาร์ดิแกนก็น่ารัก
ดีทุกคนคุณภาพดีใช้ได้เลย
ดีสุดท้ายทุกคนแกสตันลูก้านะคะ
เอาเป็นว่าเป็นกระเป๋าที่เวลาทุกคนเห็นเคสเอาไปทำงานอะแล้วทุกคนจะถามถ้ามาถามใน IG บ่อยๆเลยอะคือของแบรนด์เนี้ยนะทุกคน แต่รอบนี้เราอะแค่เลือกมาเป็นรุ่นใหม่อะ
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้กันน้ำได้ 100%
100% แต่ว่ามันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะทุกคนยังไม่ได้ใส่อะไรก็มีความหนักอยู่นะหนักกว่าใบเดิมตัวที่แล้วแล้วกันปกติอะรอบก่อนที่เราซื้อกันมาคือเราอะกดจากเว็บที่ต้องรอขนส่งจากต่างประเทศแต่ตอนนี้เหมือนเขามี Official ในไทยแล้วสามารถกดผ่าน Shopee ได้นะทุกคน2วันถึงเลย
แต่รุ่นเก่าที่เคยใช้ก็แนะนำนะทุกคนอันนั้นคือแบบประทับใจมากเพราะจริงๆใช้มาจะเข้าปีที่3แล้วป่ะ
ยังไม่พังเลย
แล้วเวลาที่แบบผู้หญิงเนาะเวลาแบบอยากได้กระเป๋าสะพายโน้ตบุ๊กมันจะชอบมีแต่สีดำสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยของแบรนด์นี้คือเขาจะมีสีอ่อนแล้วก็สีมันจะแบบมันจะเข้ากับผู้หญิงได้ดีมากอะ
กระเป๋าเขาสามารถแบ่งใส่ช่อง MacBook ได้2ช่องนะจริงๆแล้วเราว่าใส่อะไรได้มากกว่านั้นคือโอ้โหมันใหญ่มากจริงๆอ่ะก็ยังมีกระเป๋าช่องเล็กอ่ะที่สามารถใส่อื่นๆใดๆอีกมากมายนะทุกคนเป็นกระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศก็ได้2วัน1คืนเนาะเคส
2วัน2คืนก็เอาอยู่
จริงเหรอ
เนี่ยที่ฐานมันจะขยายออกมาได้อีกแล้วถ้าเกิดใครที่แบบต้องไปแบบ business on trip ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็คือแบบได้เลย
อันนี้อาจจะยังรีวิวไม่ได้ละเอียดมากเดี๋ยวลองเอาไปใช้งานจริงก่อนเดี๋ยวยังไงเราก็จะต้องเอาไปใช้ผ่าน vlog อยู่แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวละเอียดผ่านใน
ใช่ใช่
vlog อีกทีนึงเนาะเรื่องใช้งานจริงก็ไปติดตามใน vlog ได้นะทุกคนน้องมีใบเล็กแล้วเป็นใบเล็กที่กันน้ำได้ใส่ของได้เยอะมากทุกคนอันนี้จะเป็นสีแบบแนวกระเป๋าเคสรอบที่แล้วตัวนี้สายยาวมาให้ด้วยนะทุกคนเห็นใบเล็กๆอย่างเงี้ยจุของได้เยอะมากอะที่เราเอาสีดำไปใช้ที่เขาใหญ่อะเคส
มันใส่ได้ทั้ง power bank พวกอะไรอะหูโทรศัพท์
โทรศัพท์ ไอ Pro Max ใส่ได้นะทุกคนโอ้ยใส่ให้ได้เยอะมากเอาไป
Pro Max
match แล้วคือน่ารักมากเราใช้สีดำอ่ะก็ดูแบบมันก็ไม่ได้ดูแบบ
มันดูดำที่เป็นดำแล้วใส่แล้วดูเกาหลีอะ
มันเป็นกระเป๋าที่ทรงเกาหลีแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะกระเป๋าเขาทรงเกาหลีอยู่แล้วนะ
งงมากอะคือตอนแรกมันก็ดูแบบว่าไม่มีอะไรแต่พอเอาไปสะพายเราก็ถ่ายรูปจริงๆคือมันดูมีอะไรมากๆเลยนะหมดแล้วนะทุกคนตอนแรกเราเริ่มมาก็เอ๊ะมันเหมือนจะน้อยนะแต่พูดไปพูดมาก็ชั่วโมงกว่าแล้วจะ2ชั่วโมง
แล้ว
ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะทุกคนส่วนเรื่องกระเป๋านะสัญญาว่าจะกลับมารีวิวนะกระเป๋าเผื่อใครสนใจเพราะว่ารอบที่แล้วรีวิวไปคนสนใจเยอะมากจริงๆ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใครนึกไม่ออกแต่งตัวยังไงดีก็ดูsomedayou เป็น ref ได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย